ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในรายวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในชั่วโมงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนรวมนะครับในชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอทบทวนนะครับภาระงานในชั่วโมงที่แล้วนะครับชั่วโมงที่แล้วนะครับภาระงานนะครับ ก็คุณครูให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่าง บุคคล นะครับที่เป็นแบบอย่างการทำเพื่อส่วนรวมหรือว่าเพื่อสังคมนะครับที่นักเรียนรู้จักคือจะเป็นใครก็ได้นะครับคือให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับผลงานนะครับหรือว่าสิ่งที่เขาทำนะแล้วก็ทำลงในสมุดหรือกระดาษนะครับอันนี้ก็เป็นภาระงานเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คิดว่านักเรียนคงจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็เก็บนะครับรวบรวมนะครับชิ้นงานไว้นะครับก็เดี๋ยวมาพบกันก็จะได้นำส่งนะครับในรายวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับ อ่าเดี๋ยวในชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็น เรื่องใหม่ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับอ่าเดี๋ยวให้นักเรียนลองนะครับรับชมนะครับ วิดีโอนะครับ สั้นๆก่อนนะครับอ่าก่อนที่จะนำเข้าสู่เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับอ่าอันนี้เป็นวิดีโอแอนิเมชันนะครับชื่อตอนว่ารับไม่ได้นะครับลองรับชมนะครับ
ขอรับฉัน รับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้
โอ้ไมาเท่าไรหรอกท่านยามาดาเขามีไวน์ชั้นดีจากฝรั่งเศสมาให้คนอยุธยาได้ลองลิ้มชิมรสกันดูนะท่าน
วันนี้ข้าได้รับมอบหมายจากหลวงให้มาทำหน้าที่เก็บภาษี เลยต้องขอนับจำนวนสินค้าของท่านสักประเดี๋ยวนะ
ลำบากท่านไปใหญ่เล่า ท่านยามาดาให้คนของข้าเป็นคนนับให้ท่านจะดีหรือไม่ ข้าน่ะมีตัวเลขสินค้าอยู่แล้ว ว่าจะนำขายที่อยุธยาเท่าใด และนี่ก็เป็นอาหารเล็กๆน้อยๆสำหรับท่าน ท่านลองเปิดดูสิ ลองเปิดดู แค่ท่านกับข้าทำไมไม่เห็นสินค้าจะได้หรือไม่ จะได้ไม่ต้องเสียภาษีอันใดกันนะ
รับไม่ได้ซามูไรอย่างข้ากินข้าวปั้นซูชิเท่านั้นข้าไม่กินทองคำ
โอ้
น้อยเจ้า
เออ
ฟรานซิสคิดจะติดสินบนข้า
no no no
ดูผิดไปแล้ว
no
เฮ้ยดูถูกข้าเกินไปแล้ว
no
ท่านฟรานซิสจะติดสินบนท่านยามาดะ หวังไม่ให้ถูกนับสินค้าเพื่อคำนวณภาษี อย่างนี้ผิดเต็มๆเลยครับ ไม่ซื่อสัตย์คอร์รัปชันผิดกฎหมายบ้านเมืองนะครับ
ไอเข้าใจแล้วครับ
อ่าจบกันไปแล้วนะครับเป็นวิดีโอสั้นๆเรื่อง นะครับรับไม่ได้นะครับนะเพราะเหตุผลอะไรทำไมถึงรับไม่ได้นะครับ อ่ะ เรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ อ่าเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนต้องรู้จักคำว่าผลประโยชน์ก่อนคืออะไร นะครับผลประโยชน์ทับซ้อนคืออะไร นะอ่ะในเรื่องของผลประโยชน์นะครับทับซ้อนนะครับก็คือผลประโยชน์ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ นะครับที่ไปขัดกับประโยชน์ของส่วนรวม อ่านี่เขายกตัวอย่างของเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมครับอ่าในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคือมันไปขัดกัน นะ แล้วต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่ง ทำให้การตัดสินใจเนี่ย นะครับ มันยาก นะ การตัดสินใจเนี่ยมันยากนะครับ แล้วจะต้อง นะครับ เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ปราศจากอคติด้วยนะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของนะครับตัวบุคคลเองนะครับที่จะนะ เอาชนะนะครับความอยากได้หรือเปล่าตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับผมการกระทำใดตามอำนาจหน้าที่เนี่ยเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยแต่ว่ากลับ มีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจกรรมหรือการดำเนินการที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองหรือพวกพ้องเนี่ยทำให้เกิดนะครับความไม่เป็นธรรมขึ้นเกิดผลเสียเกิดการทุจริตขึ้นนะเขาจะเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับอ่าในภาพนะครับด้านล่างนะครับก็คือเป็นวงกลมนะครับสองวงนะก็คือวงกลมสีฟ้านะครับเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตน ส่วนสีชมพูนะครับเป็นส่วนรวมนะครับ มันจะมีช่วงที่มันทับกันนะครับ นะ เศษเสี้ยวของวงกลมที่ทับกันตรงนี้แหละเขาเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนครับ อ่าอาจจะเป็นส่วนเล็กๆนะครับเป็นส่วนหนึ่ง นะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่ามัน นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเขาเรียกว่าการ ทุจริตนะครับนะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนอ่ะเดี๋ยวนะครับครูจะอธิบายหรือยกตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับผม สาเหตุของการเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ หรือว่าการขัดแย้งกันตรงนี้มันมีด้วยกันอยู่สองบทบาทนะครับคือในการที่จะเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันคือคนคนหนึ่งเนี่ยแต่ว่านะครับเล่นเป็นสองบทบาทนะคือมีบทบาทอะไรบ้างอ่ะดูดูบทบาทที่หนึ่งนะครับ คือบทบาทที่ตัดสินใจ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบ คือหน้าที่ของตัวเองอ่ะตามความถูกต้องตามหน้าที่ของเราตามอำนาจหน้าที่ของเราต้องทำอย่างไรอย่างไรอย่างไรนี่คือยึดตามความรับผิดชอบความถูกต้องบทบาทที่สองเนี่ย คือตัดสินใจตามประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งอาจจะนะครับไม่ผิดกฎหมายแต่เมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อการการตัดสินใจนั้นทำให้เกิดปัญหาหรือว่าความผิดพลาดได้นะครับซึ่งในบทบาทที่สองเนี่ยนะอาจจะ ไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะตั้งใจทำให้มันเกิดเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนขึ้นมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูให้ตัวอย่างนะครับนักเรียนลองศึกษาดูนะครับเป็นตัวอย่างของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ มีคุณครูเนี่ยสั่งให้นักเรียนเนี่ยไปซื้อของสำหรับทำงานประดิษฐ์อันนี้ยกตัวอย่างนะครับในวิชาของตนเองนะโดยของชิ้นนั้นน่ะหาซื้อได้ที่ร้านค้าของตนเองเท่านั้นอย่างเงี้ย นะครับ กรณีเนี้ย นะมันเป็นการบีบบังคับโดยการใช้อำนาจของเรานะของคุณครูคนนี้คือนะครับให้นักเรียนไปซื้อของมาทำงานประดิษฐ์ในวิชาของตัวเองเนี่ยแต่ว่า วัสดุหรือว่าสิ่งของนั้นน่ะ จะต้องซื้อที่ร้านค้าของตัวเองเท่านั้นซึ่งคุณครูก็มีส่วนได้ส่วนเสียบทบาทที่หนึ่งของเขาเนี่ยคือการสั่งงานตามหน้าที่ครูครับผิดไหมถามว่าผิดไหมไม่ผิดครับอ่าคุณครูเขาจะสั่งงานภาระงานก็เป็นหน้าที่ของคุณครูเขาอ่าเป็นเรื่องของการเก็บคะแนนอะไรก็ว่าไปนะครับเป็นบทบาทหน้าที่ของเขาคือการสั่งงานนะไม่ผิดอันนี้ไม่ผิดนะครับแต่บทบาทที่สองเนี่ย คือเขาต้องการหารายได้เนี่ย เข้ากิจการของตัวเองเนี่ย มันเป็นรูปแบบของผลประโยชน์ทับซ้อนครับ คือมันไม่ถูกต้อง คือให้เด็กทำงานประดิษฐ์ อ่าแต่ บังคับหรือว่าให้ซื้อวัสดุหรือว่าซื้อ นะครับส่วนประกอบเนี่ย ที่จะทำงานประดิษฐ์เนี่ยจากร้านของตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนโดยอาศัยอำนาจในการสั่งงานตามหน้าที่ของครู นะครับนี่เขาเรียกผลประโยชน์ทับซ้อนนะอันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับเป็นกรณีตัวอย่างเนาะให้นักเรียนศึกษานะครับในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนว่ารูปแบบมันเป็นอย่างไรนะมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับ อ่าซึ่ง ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ย นะนักเรียนอาจจะเคยเห็นนะครับนะเคยเห็นรูปแบบนะลักษณะ แบบนี้นะครับอ่าไม่แต่นักเรียนอาจจะไม่คิดว่าอ๋อ อย่างเงี้ยเขาเรียกผลประโยชน์ทับซ้อนเหรอซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย นะครับอ่าอย่างคุณครูสั่งนะให้ไปซื้อนะครับสิ่งของมาทำงานในวิชาตัวเองเนี่ยซึ่งบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ใช่ร้านของครูก็ได้ อาจจะเป็นร้านของพี่น้องของญาติพี่น้องของครูหรือว่าคนที่คุณครูรู้จักเป็นเพื่อนกันเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนได้เหมือนกันเพราะผลประโยชน์เนี่ย มันเกิดกับร้านค้าซึ่ง คุณครูเนี่ยอาศัยอำนาจหน้าที่ของครูเนี่ยในการสั่งงาน นะโดยบอกว่าต้องไปซื้อที่ร้านนะร้านนี้ร้านนี้นะมีขายราคาถูกที่สุดอะไรเงี้ยก็ว่าไปอ่านี่คือลักษณะของเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนอันนี้แค่ในโรงเรียนนะครับแต่ถ้านักเรียนลองคิดดูว่าถ้ามันเกิดขึ้น ใน เรื่องของการปกครองประเทศเรื่องของการเมือง นะ นักเรียนคิดดูว่า นะครับผลกระทบหรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย นะมันจะเป็นยังไง นะอย่างสมมตินะยกตัวอย่างเลยโอ้โหอย่างเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยนะจัดซื้อสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดย นะมันมีมันมีเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นเป็นข่าวให้นักเรียนได้ศึกษาเยอะแยะไปหมดเลยเนาะในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนซึ่งบางครั้งมันอาจจะออกมาเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็นในรูปแบบอื่นก็ได้ นะครับซึ่งนะเดี๋ยวนักเรียนจะได้ศึกษาในเรื่องเรื่องต่อๆไปนะครับผม อ่ะลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับอันนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องของ เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นอ่ะลองดูนะ เขาบอกว่าปลัดอำเภอเนี่ยจัดงานเลี้ยงต้อนรับนายอำเภอ คนใหม่นะนายอำเภอที่มารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่เนี่ยโดยว่าจ้างน้องชายและภรรยาของตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการ ก็คือจัดงานเลี้ยงแต่ว่าให้น้องชายกับภรรยาเนี่ยจัดการอาจจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนยังไงครับดูครับบทบาทที่หนึ่งครับ การจัดตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อันนี้นายอำเภอคนนี้ เขาจัดงานเลี้ยงต้อนรับนายอำเภอคนใหม่เนี่ยก็ถูกต้องแล้วนะไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้ผิดระเบียบไม่ได้ผิดเรื่องของ เป็นการทุจริตแต่อย่างใดนะก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะพอมีนะครับนายอำเภอมารับหน้าที่ใหม่นะครับเขาก็จัดงานเลี้ยงต้อนรับก็เป็นธรรมดานะอันนี้คืออำนาจหน้าที่ของเขาแต่บทบาทที่สองเขาเนี่ยครับ การจัด งานเนี่ยโดยไปว่าจ้างให้ภรรยาหรือธุรกิจของครอบครัวเขาเนี่ย นะมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนครับ เออบางครั้งเนี่ยปลัดอำเภอคนนี้ภรรยาอาจจะ เปิดร้านอาหารอยู่อย่างเงี้ยอ่าก็ ก็จัดให้ร้านอาหารของภรรยาตัวเองเนี่ยนะมาทำงานรับผิดชอบจัดการหน้าที่ในการรับต้อนรับนายอำเภอคนนี้นะครับซึ่งเงินก็จะเข้าตัวของภรรยานะครับซึ่งเป็นการออกอำนาจนะเป็นการสั่ง มอบหมายของปลัดอำเภอคนนี้ซึ่งเป็น ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับในเรื่องของกิจการตรงนี้นะครับมันเป็นรูปแบบของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับนะก็บางคนอาจจะคิดว่าอ๋อมันก็ไม่เป็นอะไรนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเออก็ บางทีอาจจะได้ถูกด้วยซ้ำอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่ากันนะถ้าได้ถูกได้ดีกว่าเอาเงินหลวงไปใช้ได้ทางที่ถูกแล้วดีกว่าก็ดีครับนะแต่ มันเข้าข่าย นะครับการทุจริตนะในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะอาจจะมีผลกำไรเกิดขึ้นหรือไม่มีหรือจะเกิดบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมก็ได้ นะแต่ ในทาง ผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องการทุจริตครับนะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับผม อ่ะ ก็อธิบายไปแล้วนะครับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับอ่าทีนี้ในช่วงท้ายจะเป็นภาระงานนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ย นะ ทำลงในสมุดได้เลยนะครับก็แค่เขียน นะครับอธิบายสถานการณ์แต่ละสถานการณ์เนี่ยคุณครูยกตัวอย่างมาให้เนี่ยนะให้นักเรียนลองจำแนกลองแยกบทบาทสิ ว่า นะครับเหตุการณ์หรือว่ากรณีศึกษาเนี่ย นะมันส่งผลเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนส่งผลกระทบ หรือว่า นะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้น อ่านักเรียนดูสถานการณ์ที่หนึ่งครับ สถานการณ์ที่หนึ่งนะครับที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะครับให้นักเรียนเนี่ยนะครับเขียนเติมลงไปนักเรียนก็ลอกโจทย์นะแล้วก็เขียนบทบาทที่หนึ่งบทบาทที่สองแล้วก็ผลประโยชน์ทับซ้อนตรงนี้ลงไปในสมุดได้เลยมีด้วยกันอยู่สามสถานการณ์นะครับนักเรียนทำให้ครบทั้งสามสถานการณ์เลยนะครับสถานการณ์ที่หนึ่งเนี่ย นะครับยกตัวอย่างครูสมพรอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ นำกระดาษของโรงเรียนกลับมาให้ลูกชายทำรายงาน อ่า เป็นเหตุการณ์ที่ครูสมพรเนี่ยนำกระดาษของโรงเรียนเนี่ยกลับมาให้ลูกชายทำรายงาน บทบาทที่หนึ่งเนี่ย ในบทบาทของครูสมพรเนี่ย เขาเป็นยังไง เออ บทบาทที่สองเนี่ย นะครับเขาทำแบบไหนเขาทำอย่างไร และผลประโยชน์ทับซ้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยคือยังไง อ่าอันนี้คือให้นักเรียน อธิบายนะครับบทบาทนะครับบทบาท สถานการณ์ที่สองครับ พยาบาลลัดคิวเข้าตรวจให้กับคนไข้ที่คุ้นเคย อ่าอันนี้ก็นะครับเป็นตัวอย่างนะครับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างหนึ่งอ่าคือก็คือพยาบาลคนนี้เขาลัดคิวนะให้กับคนไข้ที่เขาคุ้นเคยหรือหรือรู้จักนะครับนะ นะครับให้ก่อนอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนยังไงนักเรียนก็เขียนบทบาทที่หนึ่งพยาบาลนะครับนะลัดคิวนะครับให้ตรวจ นะถามว่าบทบาทหน้าที่ของพยาบาลเนี่ยที่จัดคิวให้คนไข้เนี่ยโอเคมันถูกต้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบทบาทที่สองเนี่ย เขาลัดคิวให้กับคนไข้ที่คุ้นเคยเนี่ย มันถูกต้องไหมผลประโยชน์ทับซ้อนที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไร นะครับอ่านี่คือเรื่องความขัดแย้งนะครับ ของบทบาทคือบทบาทของเขามีแต่เขานะครับ เหมือนกับว่าใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองเนี่ย ในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย มันเลยเกิดขึ้น นะครับเป็นเรื่องของการทุจริตนะอ่าลองดูสถานการณ์ที่สองอ่าสถานการณ์ที่สามนะครับโทษทีครับอ่านี้พิมพ์ผิดเนาะเป็นสถานการณ์ที่สามนะ ครูนำข้อสอบปลายภาค นะมีคุณครูคนหนึ่งเนี่ยนำข้อสอบปลายภาคเนี่ยไปสอนนักเรียนที่เรียนพิเศษ กับครู นะครับ เป็นการฝึก ทำ ข้อสอบก่อน นะ ก็คือคุณครูเนี่ยอาจจะ สอนพิเศษอย่างเงี้ยแล้วก็เอาข้อสอบปลายภาคที่จะใช้สอนนักเรียนทุกคนเนี่ย นะครับ ไปให้นักเรียนเนี่ยฝึกทำก่อน อ่า ก็นักเรียนก็อธิบายว่าบทบาทที่หนึ่งเนี่ยของครูคนนี้ อ่าเขาทำอย่างไร บทบาทที่สอง นะครับเป็นยังไงและผลประโยชน์ทับซ้อนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหรือว่าผลกระทบ หรือว่าผลเสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับนักเรียนก็ตอบแล้วก็ นะครับเขียนลงในสมุดได้เลยนะครับแล้วก็ลอกโจทย์ลงไปตามนี้แล้วก็นะครับทำลงในสมุดได้เลยนะครับก็เป็นภาระงานนะครับง่ายๆนะครับในวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับผมก็ในชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ยังไงก็ขอให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพนะครับนะก็พยายามไม่ออกจากบ้านเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะช่วงนี้ก็อัตราผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็ทะลุหลักหมื่นไปแล้วนะครับก็สถานการณ์ค่อนข้างที่จะนะครับอันตรายเนาะนักเรียนก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับก็ในชั่วโมงหน้าเดี๋ยวจะมานะครับต่อในเรื่องของ นะครับต้านทุจริตศึกษานะครับเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวลองรับชมนะครับโอเคสำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ